สวัสดีครับเพื่อนๆฮะขอต้อนรับกลับสู่การแข่งขัน StarCraft ครับแล้วนี่เป็นการเจอกันระหว่าง herO แล้วก็ Liquid Clem นะฮะหรือ Clem นั่นเองที่อยู่ทีม Liquid ครับ herO ถ้าใครตามกันมา StarCraft ตามกันมานานๆนิดนึงเขากลับมาแล้วฮะ ผู้เล่น Protoss ครับผมในตำนาน โอเคอยู่กับผม Pingac นะครับผมก่อนอื่นก่อนใดก่อนเริ่มเกมเนี่ยก็ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะฮะทั้งจากการสมัครฮะ สมาชิกครับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการที่ทำให้ช่องอยู่ต่อได้ครับแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆที่ Subscribe มาพูดคุยกันครับในสังคม StarCraft แห่งนี้ฮะป่ะเราเข้าไปดูเกมกันเลยครับ Clem ฮะ Blue Terran ครับซ้ายล่างของแผนที่ครับผม H Y L E แผนที่ค่อนข้าง expand กันไกลกันนิดนึงนะ เรียกว่าไปคนละมุม map เลยครับ ต้องมารอดู ว่าจะเล่นแผนไหนครับตรงนี้ก็ herO ครับผม Red Protoss ฮะ โอ้ Welcome back ครับ Welcome back ขวาบนของแผนที่ครับผม หนึ่ง gate หนึ่งแก๊ส no pylon ใช่ไหมอ๋อ pylon เสร็จแล้วอ่า first pylon กันฮะแล้วก็หนึ่ง gate หนึ่งแก๊ส มาครับผม Clem ฮะส่ง เอส ซี วี มา scout ครับในช่วงต้นเกมเลยครับนาทีที่หนึ่งกว่าเท่านั้นเอง วาง barrack ปิด ramp ขึ้น base หลักกันไว้ ลง reactor ครับน่าจะมา mass marine หรือเปล่า แล้วก็อัปเกรด Orbital Command จังหวะนี้ herO ฮะ Expand Nexus ที่สองแล้วและ เอส ซี วี กำลังจะเข้าไปแล้วครับผม ตรงนี้วาง pylon มาแล้วก็น่าจะเจอ Cybernetic Core ฮะ โอเค ขึ้นแก๊สที่สองครับผม ทางฝั่ง herO โอ้ตรงนี้ปิด ramp เลยนะ นี่ครับแล้วก็ mass marine ออกมาครับ double marine ฮะ เอ้า เดี๋ยว สร้างผิดเหรอ เปลี่ยนใจว่ะ เออขึ้น Factory ครับ แล้วก็ทางฝั่ง herO เลือกเป็น Twilight Council นะ เอาละ Marine มาแล้วครับ Clem จะซัดเลยไหมไปเลยสิครับรออะไร สี่ Marine ฮะ Stalker มาดัก Reaper นะแต่ทางฝั่ง Clem มันไม่ได้เล่น Reaper ครับเกมนี้ โอ้แล้วก็อัพ tech blink มาด้วย ด่านมันเดินไกลมากอะดูดีดูเดินแบบ เดินเมื่อยตุ้มเลย แต่ก็มาเรื่อยๆครับเลือกมาเป็น Rush Marine เนี่ย Marine วิ่งเข้าใส่อย่างเดียวเลยจังหวะนี้เจอ Adept แล้ว โอ้ถ้าตัวตัวอย่างเงี้ย Adept easy เลยสองต่อหนึ่ง Adept ก็ยังสู้ได้ครับ กัน base เป็น Stalker มี Stalker คอยกัน base อยู่ Marine มาแล้วชุดแรกสี่ unit มาเช็คมาเช็คมาเช็ค โอ้ยแตกเข้าไม่ได้ฮะ เรียบร้อย เสียเปล่าครับ เสียเปล่าไปหนึ่งร้อย resource ครับ Clem เมื่อยด้วยเดินไปเดินกลับ herO ก็กันไปนิ่มๆนะ ระหว่างกันก็ขึ้น Robotic Bay เรียบร้อย Warp Prism มา ทางฝั่งนี้ Medivac drop Widow Mine ครับ Clem ก็พยายามใช้แผน harass แล้วเข้าตรงๆไม่ได้ก็นั่นแหละครับ harass เอาแทนครับ โดยวิธีการ Medivac drop ในระหว่างนี้ Adept ยังไงเอ่ยฮะ เข้ามาด้วยโอ้โหเพลินเลย ถึง หนึ่ง สอง แล้วดูการโยกครับ รอดอยู่แล้ว วับ มาสุดขอบเลยยังไม่ออกด้วยนะต้องเดินหา แล้วมาเจอ เอส ซี วี ขอ Marine แล้วกันโอ้ไม่ได้ใครเลยฮะ โอ้แล้วจังหวะนี้ Widow Mine drop มาครับ อุ้ยแน่นๆหก unit แต่ก็เก็บ Medivac ไปได้นะ ต้องหา Detection โอเคเรียบร้อยฮะเคลียร์ Widow Mine ไป ดีที่มี Detection อ่าโอเคว่า Priest มาพร้อมกับ Stalker ครับที่มี Tech Blink แล้ว ทางฝั่ง Clem อะตั้งรับด้วย Marine กับ Raven ครับ มี Marauder มาแล้วกำลังจะบอกว่าน่าจะมี Marauder มานิดหน่อยก็ยังดีแล้วสอง เอส ซี วี จังหวะนี้ยังไง โฟกัสไปที่บังเกอร์ครับบังเกอร์แตกไป drop turret มาช่วยยิงครับ Raven โอ้แล้ว warp in มาต่อเลยครับ herO ฮะ push กดดันหนักเลยครับ ที่หน้าบ้านตรงนี้ siege tank เปิด siege mode มา โอ้เจอ siege tank ถอยก่อนหรือเปล่า ถอยก่อนแล้วฮะ หาเหลี่ยมเข้าทางอื่นไหม blink ขึ้นไหม blink ขึ้นไหม blink ขึ้นสิครับรออะไร โอ้แต่ข้างบนก็มี siege tank เหมือนกันครับ herO เอาละเริ่มเจ็บหนัก เริ่มเจ็บหนัก เล็งไปที่ tech lab ก่อนฮะมาพวก ยังกันได้ดีครับ Clem ยังกันได้ดี ระหว่าง บุกอยู่ตรงนั้นโอ้นี่ มา harass ด้วยการ drop turret นะฮะ Clem เจ็บหนักเลย herO บุกมาครั้งนี้ วาง siege tank ดีอ่ะเออ blink ขึ้นไปเจอ siege tank อีกคันหนึ่งที่เสร็จพอดีวางรอไว้อยู่แล้วอ่ะ จังหวะดีมากครับ Clem นี่ก็พยายามจะ wall นะ วาง wall ไว้แล้วก็ Marauder มายืนนะ แล้วก็เดินไล่หรือเปล่า ไม่ไหวครับผม ด้วยปริมาณ Marine เท่านี้ Stalker ก็จมเหมือนกัน โอ้ แต่ไม่ได้เคลียร์ observe เลยนะ อ้าว ไม่ยอมเคลียร์ observe ครับ มาแล้ว herO อาศัยมุมมองข้อมูล blink ยัดเลย แล้วจังหวะนี้เคลียร์ turret ไปโดน harass เหมือนกัน โอ้ เจอเคลียร์ tech ไปอีกแล้ว แล้วก็ blink ลง อ่าแต่ army หลักของ Clem ก็ยังคง push อยู่เนาะ แล้ว recall ได้ครับ เนี่ย recall กลับมากัน แต่จะกันไหวเลยสอง siege tank เปิด siege mode แล้ว อืมอืม เข้าไปถึงแนว mineral line ครับ โฟกัส Nexus ก่อนไหม เรียบร้อยครับ Nexus นี้ต้องปล่อยแล้วครับ herO แต่ยังไง blink เข้าใส่โฟกัส siege tank โอเคได้ siege tank ไปครับ แล้วตัวที่เคลียร์ Marine มาแล้วฮะ Colossus โอเค ค่อยๆไล่ไถไล่ไถไป แต่ก็เสีย Nexus ไปอยู่ดีนะ โอเค unit loss Clem เริ่มเจ็บเหมือนกันครับ จังหวะปะทะครั้งนี้แต่ก็ได้ Nexus คืนกลับไป army herO ตามอยู่นะ เงินก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะ supply ก็ตามครับ จังหวะส่วนครั้งนี้ก็เลยอยากจะดึง supply Clem ให้ลงมาหน่อยเหมือนกัน นี่ฮะ ไล่จับคนตกรถดึง supply กลับมาหน่อยกด Stimpak หนีกันไปแล้วก็วาง siege mode ก็ต้องถอยกันก่อนครับ herO สแกนเช็คตำแหน่งเช็คของกันหน่อยครับ เรียก mill มาเร่ง income ฮะ ก็ต้องไปเสีย resource สำหรับสร้าง Nexus ใหม่ที่ระเบิดไปนะ ไม่งั้น income ก็จะไม่กลับมา ไม่รู้จะมีเสียงจีจีจีเข้าหรือเปล่านะฮะนี่จิ้งหรีดดังอีกแล้วเดี๋ยวผม recheck เอา ถ้ามีก็ขออภัยด้วยจริงๆเดี๋ยววันนี้ก็ลืมปิดหน้าต่าง เฮ้ยแต่ไม่น่ามีนะ ไม่แน่ไม่ไม่ทราบเหมือนแต่นี่โอ้โห drop Colossus ครับมาไล่กวาด เอส ซี วี อ้าวเจอดักหน้าดักหลังแตกเลยครับ herO เจอเด็กลูกคมให้แล้ว แล้ว tech เสร็จแล้ว tech สำหรับเจอ Protoss เลยฮะ Concussive Shot เนี่ยแล้วก็ไว้รับมือ Baneling ด้วย comp นี้ครับ Siege Tank Marine Marauder Medivac มีไวกิ้งไว้ด้วยฮะไวกิ้งไว้สอยนั่นแหละครับ Colossus นี่ฮะเผลอไม่ได้ เผลอก็จะมา drop ครับ มา drop turret แล้วไง ปกติก็คือเนี่ยค่อยๆขยับ Siege Tank เป็นจังหวะเป็น step step เข้าไปฮะถ้าสามค่อยๆเป็น step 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 แล้ว โหวางปุ๊บ Marine ก็จะมายืน wall ให้ฮะเห็นไหมโอ้โหดูดู step ดู step การเขาเรียกว่า pushing ของ Siege Tank ครับ อ่าแต่จังหวะนี้ยังไงโอ้โห Disruptor แตกไวมาก แล้วกด Stim Pack มายืนวาง wall ไว้ให้ Siege Tank ฮะ splash damage ยัดเข้าไป Shield Battery เอาอยู่ไหมน่าจะเอาไม่อยู่ครับกำลังจะเสีย pylon ไปแล้ว แล้วก็ push ขึ้นกลับไป supply drop ยับยับเลยครับ herO โดนปิดเกมแล้วฮะ เรียบร้อยครับ army ละลายหมด นี่ฮะ แล้วยังขยับ Siege Tank เข้ามาอีกครับ Clem เยี่ยมมาก โอ้โห จัดจัดลาย Siege Tank ได้ดีมาก สุดท้าย herO กล่าว จี จี ครับ Clem เก็บเกมแรกไปได้ฮะ อ๋อผมลืมบอกซีรีส์แบบโบสามนะ เออ ลืมลืมขึ้นให้ Best of three ครับ ขออภัย แล้วก็รายการ ที เอส แอล แปด นะฮะผมยังไงผมพาไปทีละรายการรายการอยู่แล้ว โอเค ปิดเกมไปเดี๋ยวรอดูเกมสองกันครับผมว่า herO จะแก้มือได้หรือเปล่าฮะแหม ตามตามเด็ก gen นี้ไม่ทันแล้ว herO ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผม เราเจอกัน